เฉียนเชียนเชียนเป็นบุคคลอันตราย ไม่ว่าใช้วิธีไหนต้องจับกลับมาให้ได้
รับทราบ พี่โทนี่
ฉันเป็นคนฆ่าอาซินอาเสียง กับเสี่ยวโล ฉันมามอบตัว เธอเองเหรอ ชิงซินทำไมถึงจะฆ่าฉันเธอตามชิงหยินมาเหรอใครให้เธอตื้อชิงหยินไม่ปล่อยสักที ใครให้เธอแย่งทุกอย่างกับฉันตั้งแต่เด็ก
แสดงว่า เจ้าผมหัวไล่เธอฟังไม่น้อย
แล้วยังไงล่ะ แกจะฆ่าคนปิดปาก หรือว่าอยากได้รูปพวกนี้กลับไป
ส่งแรงไปท้องน้อยลมปราณเต็มอกต่อให้สองขาไม่พร้อมแต่ก็ยังส่งพลังได้สูงสุด
ชิงหยินไว้ใจคุณอย่าปฏิเสธเลยนะ
ในเมื่อทุกคนไว้ใจฉัน ได้ สมาคมฉันจะดูแลให้
ชิงหยินเป็นอะไรไป
ชิงหยิน
ฝูไม่ฝูไม่
คุณรอตรงนี้นะคะอย่าเกะกะคุณหมอทำงาน
ฝูไม่ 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 ห้ามตายนะฝูไม่ห้ามทิ้งฉันนะฝูไม่ ฟื้นขึ้นมาฝูไม่
谁人会天生十恶不赦？